สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ ผลไม้อะไรเอ่ยมีหนามแหลมๆมีรสชาติ หวานกำลังพอดี หอมเฉพาะมีกลิ่นหอมเฉพาะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ท่านที่ชอบผลไม้ที่มีรสหวานไม่มาก เรียกว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรียกว่าหวานละมุน เป็นผลไม้ที่ เวลาเห็นแล้วจะ ไม่ซื้อไม่ได้ เห็นแล้วต้องซื้อทันที สละสุมาลีค่ะ มีหนามแหลม เล็กๆนะคะ เต็มผลของเขา เขาจะเป็นพวงแบบนี้ค่ะเป็นทลาย สละสุมาลีจะเป็นลูกผลของเขาจะเป็น ลักษณะกลมแบบนี้นะคะ หอม เห็นที่ไหนจะต้องซื้อ ขอบคุณน้องฟ้าพิมพ์ฟ้าพิมพ์ Channel นะคะส่งมาให้พี่สาวจากกรุงเทพ แค่รู้ว่าพี่สาวชอบกินจริงๆแล้วเขาจะส่งอันนี้ ปากกาที่มีด้ามนุ่มๆแบบนี้นะคะที่ตรงหัวปากกาจะมีด้ามนุ่มๆแบบนี้สำหรับเวลาที่เราจิ้ม เราจะเขียนพิมพ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ้วเราจะใหญ่กว่าแป้นพิมพ์ใช่ไหมคะแป้นพิมพ์โทรศัพท์ เวลาเราพิมพ์อะไรส่วนมากอะกว่าจะพิมพ์ได้ต้องมานั่งแก้ไข แต่ว่าถ้าเราใช้ปากกาก้นนุ่มๆอย่างนี้นะคะด้ามนุ่มๆอย่างนี้นะคะขอโทษนะคะ ตรงเนี้ยค่ะที่มีดำๆเนี่ยค่ะ ด้ามแบบเนี้ย ก็จะจิ้ม ส่วนมากจะไม่พลาดใช้ง่ายใช้แล้วติดใจ ขอบคุณน้องฟ้าพิมพ์ฟ้าพิมพ์ Channel มากๆนะคะส่งมาให้พี่สาวหลายวันแล้ว มาถึงของมาถึงหลายวันแล้วแต่ว่า ก็ไม่มีเวลานั่นเนาะ ก็เลยวันนี้ หอมกลิ่นเย้ายวนมาก ต้องรีบมา จัดการ วิธีกินสละให้ ปอกง่ายโดยที่ไม่ให้หนามเขาทิ่มมือเรานะคะ ก็คือใส่ตะกร้าแบบนี้ค่ะใส่ไปทั้งพวงเลย ใส่ตะกร้าที่เป็นมีรูแบบนี้นะคะแล้วก็เขย่า ทำให้ดูเลย อันนี้ถาดรองหนามเขา เขย่าแบบนี้นะคะเขย่าเขย่าแรงๆเลยหนามเขาก็จะออกมากับ เนี่ยค่ะขนาดเขย่าแค่นิดเดียวหนามเขาจะออกมาเลย หรือท่านที่ต้องการให้หนามเขาออกเร็ว ใช้เวลาน้อยในการเขย่าก็คือ แค่ หาไม้หามีดก็ได้ค่ะแค่ให้เป็นผลเดี่ยวๆที่ไม่เป็นพวงอย่างนี้นะคะแล้วก็เขย่า เวลาปอกก็ปอกง่าย สละสุมาลีแทบไม่มีรสเปรี้ยว ออกมาเลยนะคะ เขาจะแบบ หวานละมุน หวานแบบน้ำตาลไม่มาก หอมกลิ่นเฉพาะตัว ไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะคะ บางทีเราก็เจอที่ไม่ใช่สุมาลีจริงๆก็ไม่ได้หวานนะคะ เนื้อเขาจะออกสีส้ม ถ้าเป็นเนินวงจะสีคล้ำคล้ำกว่านี้หน่อยนึง นี่ชอบกินสละขนาดบางทีไปเจอเปรี้ยวก็ยังกินเพราะว่าชอบกลิ่นเขา สุมาลีแท้ๆเลย หวานไม่มีเปรี้ยวปนมาเลย รสชาติกลมกล่อมค่ะสำหรับรุ่นนี้เรียกว่าหวานละมุน สุมาลี อร่อยมาก หวานละมุนจริงๆค่ะ อร่อยมาก ชอบ ง่ายๆนะคะ บางที บางท่านยังไม่รู้วิธีว่าจะทำยังไงให้ขนให้ตัวหนามแหลมเล็กๆของเขานี่ออกไปแล้วเราก็จะแกะกินง่ายๆ แบบนี้เลยค่ะใส่ตะกร้าแล้วเขย่า ใส่ตะกร้าเขย่าใส่กระชอนเขย่า แค่เขย่าอย่างเงี้ยค่ะหนามเขาก็หลุดออกมา เราก็แกะกินได้ง่ายๆ ลองดูนะคะเพื่อนๆ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวัน ขอบพระคุณที่รับชม จนจบคลิปนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee Channel ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ